ตั้งแต่ผมย้ายมาทำงานที่นี่นะครับ ได้ทำงานตรงเวลาปกติ ผมโคตรจะมีความสุขเลย แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับ รู้ไหมว่าอดีตยังตามมาหลอกหลอนผมอีก ผมจะบอกอะไรให้ฟังอย่างนะ มีหนึ่งในพวกหล่อนรู้ว่าผมเคยทำงานนวดมาก่อน พวกหล่อนก็กรูมาให้ผมนวดให้ แบบฟรีๆนะครับ มันบ้ามากเลยอ่ะ ผมก็บอกพวกหล่อนไปแล้วไม่รู้ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะครับ ว่าผมไม่นวด ผมไม่เอาอีกแล้ว บางคนบอกจะจ่ายเงินให้ด้วยซ้ำ ไม่รู้ว่าพวกหล่อนเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย เนี่ยคุณเห็นไหม คุณเห็นไหม แบบนี้เขาเรียกว่าการคุกคามทางเพศนะเนี่ย ถ้าผมรู้ก่อนว่าผมมาทำงานที่นี่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะ ผมจะไม่ทำงานอยู่ที่นี่เลยให้ตายสิ ต้องดูให้ดีๆก่อน ก่อนที่จะรับงานอะไรสักอย่าง